สวัสดีครับผมร้าน ANC ปลาคาร์ฟนะครับผมวันนี้ก็เอาปลาลูกนอกนะครับผม พอดีวันนี้ผมเองก็ได้ขึ้นปลาจำนวนทั้งหมด600ตัวนะครับผมก็คัดปลาได้ทั้งหมด7ตัวนะครับที่เป็นหัวปลาที่คิดว่าสวยสุดแล้วครับและลายดีสุดนะครับผมในชุดใน600ตัวนี้ครับผม ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผมปลาชุดนี้7ตัวนะครับผมเป็นปลาลูกนอกคัดเกรดจริงๆนะครับเนี่ย ดูนะครับผม ก็จะมีโกโลโมะ1ตัวนะครับผมแล้วก็มีโคกุ3ตัวนะครับแล้วก็ซันเก้2ตัวแล้วก็โชว่า1ตัวนะครับผม7ตัวนี้คัดเน้นๆนะครับคุณภาพแบบนี้ กับ ANC ปลาคาร์ฟนะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผม สังเกตตัวนี้4ต่อนะครับ1 2 3 4นะครับผม โคกุ3ต่อนะครับ ดูครับดูสันเก้ครับ โชว่านะครับผมตัวนี้น่าจะเป็นมาดูเต็งนะครับผม ตรงหัวจะมีจุดนะครับผม บอกเลยว่าชุดนี้คุ้มนะครับผมสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผม